ทำใจว่า ไม่น่ามาคบ กับคนพวกนี้ไง ไม่น่ามารู้จักกันเลย มันก็ถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่กล้าหรอก FC แอดพูดได้เลยคนอื่นเขาไม่กล้าหรอก มีแต่นี่แหละที่เขากล้าอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่เอาด้วย อะไรนะช้าสิไง สวัสดีคุณวิรุธด้วยนะครับผม ได้ข่าวนะครับ ได้ข่าวว่ามีคนจ้างมาให้พูดเหรอ <laughs> เรื่อง ที่ไหนนะ โคราชเหรอเรื่องโคราชหรือยังไงเนี่ยนะ FC นะได้ข่าวเป็นอย่างนั้นนะครับว่า มีคนจ้าง ใครไม่รู้สั่งให้เปิดด่าน ใครไปสั่งเปิดด่าน รู้หรือเปล่าว่าเขา เอาอะไรไปนะสั่งให้เปิดด่าน เขาจะขนทองไปขายไง FC เขาจะขนทองไปขายทองอ่ะ ทองคำแท่งทองคำรูปพรรณอะไรพวกเนี้ย ปีกับแสนล้านอ่ะ FC ก็ยังงงว่าเอ้า เขมรน่ะมันจนขนาดนั้นมันจะไปซื้อแต่ทองคำยังไงวะเนี่ย <laughs> ฟังแล้วมันตะหงิดตะหงิดเนี่ยฟังแล้วมันไม่ได้ไงโอ้ตะกะไม่ได้ไง FC จริงๆเนี่ย พูดง่ายๆอ่ะ คนที่จะซื้อทองคำได้ FC นะมันต้องเป็นคนรวยนะ FC นะมันต้องเป็นคนรวยแล้วก็รวยมากด้วย แล้วแอดเชื่อได้เลยว่า ถ้าไปฟอกเนี่ย ถ้าเอาไปฟอก มันไปฟอกเงินมากกว่าแอดคิดในใจนะ เขาคงจะไม่ไปเก็งกำไร ค้าขายเรื่องทองหรอกแอดว่านะ เขาซื้อเพื่ออะไรอ่ะเพื่อจะไป ให้มันฟอกขาวไง เอาทองไปฟอกขาวซื้อทองมันมีเพราะว่าทองเป็นมูลค่าอยู่แล้วถูกไหม ได้สัก20 โล30 โลเนี่ยโอ้โหต้องคุยกันเป็นโลขนาดนั้นนะ <laughs> ราคามันโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่เลย FC เอ้ย มนทานะครับสวัสดีครับผม ต้องจัดให้มัน หนักๆเลย จัดเลยนะครับ ก็เราเห็นกันอยู่แล้วไง แต่สินค้าอย่างอื่น นอกจากเรื่องอุปโภคบริโภคแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทองคำนี่แหละ เพราะทองคำมันมีมูลค่ามากที่สุดแล้วช่วงนี้ทองคำมันขายออกเยอะมาก ก็งงเหมือนกันนะครับ ว่าเพราะอะไรยังไงทั้ง ถึงเอาซื้อทองคำเนี่ยเพราะว่าประเทศเขาเนี่ย ไม่น่าจะซื้อทองคำไปแจกนะ <laughs> ไม่น่าซื้อทองคำไปแจกนะ ที่เขามีความคิดเห็นอย่างเดียวก็คือว่า ฟอกเงิน ฟอกเงินมีความคิดเห็นอย่างเดียวเป็นฟอกเงินเพราะว่า ซื้อทองไปแล้วเนี่ยมันไปพิสูจน์อะไรไม่ได้แล้ว เห็นไหม พิสูจน์ไม่ได้แล้ว แต่พอมาซื้อของไทย ของคนไทยพิสูจน์ได้เพราะมูลค่าส่งออกไง พิสูจน์ได้อยู่แล้ว เขาซื้อถูกต้อง ถูกไหมเขาซื้อทองมันไม่ได้ผิดอะไรถูกคุณมีตังค์คุณก็ซื้อเขาไม่มีใครว่าเนี่ยถูกไหม คุณมีตังค์คุณซื้อได้ แต่ที่เรามองเล็งๆกันอยู่เนี่ยมองดูแล้วเนี่ย ที่เขาซื้อไปเนี่ย เขาน่าจะไป เอาไปเป็นการฟอกเงินมากกว่า ไม่ได้เอาไปเพื่อเก็งกำไรหรืออะไรหรอกไม่ใช่ เป็นการฟอกมากกว่าฟอกขาว ไม่หลายเรื่องเรื่องในนั้นมีแต่เทาๆทั้งนั้น FC ไม่มีขาวเลยมีแต่เทาสแกมเมอร์ยังอยู่เนี่ยโอ้มันจะเหลือซากไหมแล้วได้ข่าวนะครับ FC ระดับครูหรือยังไงเนี่ย เขายังโดน พวกสแกมเมอร์หลอกอยู่เลย FC นะ เพิ่งข่าวเมื่อวันสองวันนี้เองมั้งข่าวอ่ะ โดนสแกมเมอร์หลอก ให้ลงทุนเรื่องหุ้น FC นะ ให้ลงทุนเรื่องหุ้น นี่ แล้วก็ได้ข่าวอีก FC นะว่า มันมีการ ไปแห่ไปกดเงินสดออกมาจากธนาคารเขาเริ่มไม่ไว้ใจธนาคารแล้ว อันนี้เหตุเกิดที่ประเทศไทยนะ FC นะ <laughs> เหตุเกิดที่ประเทศไทย แอดไม่รู้ว่ามันเป็นบางคนหรือบางอะไรกันแน่ไม่เข้าใจว่า บางคนก็ กดเงินไม่ได้เลย FC นะเขาบอกว่า ระบบธนาคารมันมีปัญหา เพราะเวลาเขาอายัดเงินเนี่ยเขาอายัดทั้งหมดเลยก็คือ โดนก็เป็นระนาวเลยอะ อายัดคือใช้เงินตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเขาจะสกัดเส้นทางของเงินไง เงินมันกำลังจะไหลออกไปเนี่ยเขาสกัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเข้าไป อันไหนที่มันมีการโอนย้าย โอนเงินออกไปจากบัญชีของ นั้นๆเนี่ย พอมันเยอะผิดปกติเนี่ยเขาบล็อกเลย บล็อกก่อนแล้วก็โทรมาหาเจ้าของเงินเลย โทรมาหาว่าคุณได้ทำการโอนเงินนู่นนี่นั่นอะไรใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ย ถามว่ามันดีไหมมันดีแหละธนาคารก็ทำถูกต้อง แต่มันต้องไม่ให้เสียกับระบบผู้ฝากคนรายอื่นไง ไม่ใช่เหมารวมกันไปว่าโซนนี้นะ ปิดทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยคนที่จะใช้ธุรกรรม เกี่ยวกับทางด้านธนาคารเนี่ยก็ทำไม่ได้ FC พอเขารู้ว่าทำไม่ได้เนี่ยเขาจะไปกดเงินออกกดเงินสดออก เขาไม่แน่ใจว่ามันจะโดนอายัดอีกหรือเปล่าหรือยังไงอย่างเงี้ย บางคน อายัดมาแล้วเนี่ย หลายปีเลยอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ใช่ไง FC ทำแบบนั้นมันผิด ถูกไหม ยิ่งคนตาสีตาสาเนี่ยเงินมีอยู่เท่านี้ แล้วจะใช้เงินมันใช้ไม่ได้ทำไงอ่ะ <laughs> มีปัญหาแล้วอ่ะ FC ตอนนี้นะมีปัญหานะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะว่า แห่กันไปกดเงินสดออก ธนาคารเขาก็ตอบว่า เขาจะเร่งทำให้มันเร็วขึ้นนะครับเร่งทำให้ใช้เกี่ยวกับแอปธนาคารหรือเกี่ยวกับการโอนย้ายหรือว่าเบิกถอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จะทำให้มันเร็วขึ้น อันเนี้ยมันก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ FC ว่า ธนาคาร ทำไมไม่เจาะจง รายชื่อที่มีปัญหาถูกไหมรายไหนที่มีปัญหาก็ ตัดสินไอ้ของบัญชีนั้นๆไปก่อน ก็คือจะสั่งอายัดอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งไม่เกี่ยวกับคนส่วนมากไม่เกี่ยวกับคนอื่น เพราะมันทำให้คนอื่นถ้าทำอย่างเงี้ยมันทำให้ได้รับผลกระทบ ไปด้วยกันเลย เห็นไหม ในเมื่อคุณเอาเงินเข้าไปฟรีซแข็งไปแช่แข็งไว้เนี่ยแล้วคนอื่นเขาก็จะแช่ไปด้วยกันเนี่ยซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ บางทีคนก็ใช้งบประมาณเงินไม่ได้ใช้เงินสดกันอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ยใช้แต่เงินแห้ง ขอให้มีเงินในบัญชีนะคุณก็ไปซื้อของได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวนี้สแกนจ่ายอย่างเดียวเลย <laughs> สแกนจ่ายอย่างเดียวตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวก็จะมีคนละครึ่งเข้ามาด้วยเนี่ยโอ้นะครับ FC นะ ก็รีบทำเลยนะครับคนละครึ่งจะได้เร็วให้ขึ้นนะครับ จะได้เร็วขึ้น เห็นว่าเขาบอกว่า น่าจะเป็นเดือนตุลานะ ที่จะทันนะครับสวัสดีครับคุณแม่เอสเพนนะครับ เห็นว่าจะให้ทันเดือนตุลา ประมาณนั้นอันนี้ก็เดือนหน้านี่เองอะ FC นะเดือนหน้านี่เอง ก็ยังไงก็ FC ก็ถ้ายังไม่ได้มีแอป เป๋าตังแต่แรกเนี่ยก็โหลดลงมานะครับโหลดลงมา โหลดลงมา <coughs> แล้วก็สมัคร นะครับสมัคร มันก็หลายขั้นตอนอยู่นะหลายขั้นตอนอยู่ ไม่ยากหรอกแต่แอดว่าไม่ยากหรอกก็งมเอาแอดก็ไม่เคยไปดูของใครนะ ก็ทำเองทั้งนั้นแหละ แต่มันมีของเก่าอยู่แล้วไงมีของเก่าแล้วมันเข้าไม่ได้ เราก็ไปยืนยันตัวตน ประมาณนั้นนะครับเอาบัตรประจำตัวไปยืนยันตัวตนที่ ตู้ของ กรุงไทยนะครับตู้ของกรุงไทย ก็จะยืนยันตัวตนได้ ก็ไม่กี่ขั้นตอนหรอกนะครับ FC ก็บอกเอาไว้ให้ เป็นที่สังเกตนะครับเป็นที่สังเกตว่า รัฐบาลนี้ นะครับก็เริ่มกับคนละครึ่ง นะ เป็นโครงการนำร่องไป ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เอาเงินนี่แหละเอาเข้าเป๋าตังนี่แหละง่ายที่สุดแล้วนะครับนะ ไม่ต้องไปเสียค่าทำแอปใหม่ไม่ต้อง เหมือนครั้งก่อนอะ ที่ทำทางรัฐอะ FC ไอแอปทางรัฐอะ อันนั้นก็หมดไปกี่พันล้านอะ <laughs> 2,000 3,000 ล้านมั้งเอไม่รู้ราคาประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอ้ทั้งหมดไปหลายพันล้าน ทำแอปนี้ขึ้นมา ได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรเลย ได้ไม่ทั่วถึงด้วย เห็นไหม เอามีแอปอยู่แล้วอ่ะแอปอยู่แล้วก็อย่าไปทิ้งมันนะ อันเก่าก็อย่าทิ้งมันแอปทางรัฐก็อย่าไปทิ้งมัน เอาไว้ใช้อย่างอื่นนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ เกี่ยวกับ เรื่องธนาคารเนี่ยแหละ FC ก็ทักทายกันนะครับ FC เนาะ ตอนนี้ก็ โลก ทั่วโลกก็ ประเทศเนปาลเนาะก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีปัญหาตรงนี้นะครับ ถึงขั้นทุบตี ผู้นำเลยอ่ะ ไม่ธรรมดานะ <laughs> จากเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ เป็นประเทศที่ พระพุทธเจ้าเลยซ้ำไปนะ FC นะเนปาล พระพุทธเจ้าไปอยู่หรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย FC ไม่แน่ใจนะตอนนั้น เนปาลก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าหมกเม็ดนะ หมกเม็ด ไม่ให้ประชาชนปิดกั้นประชาชนไม่ให้เล่น ไม่ใช่ให้เล่นเน็ตเลยไม่ให้เล่นแอป ทุกแอปเลยเอาพูดง่ายๆไม่ให้เล่นเลยเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าไปดู ความ ล่มสลายของผู้นำไง มันตรวจเช็คได้ใช่ไหมล่ะพอมีแอปพวกนี้แล้วเนี่ยเราสื่อสารกันง่ายไง พวก LINE พวก YouTube นะ พวกแอปต่างๆไม่ให้เล่นเลย ไม่ให้เล่นเลยเราคิดดูสิ FC เขาก็เกิดปัญหาครับโอ้โหเกิดการลุกฮือสิ เผาบ้านเผาเมืองเลยโอ้โหตกใจ FC นะเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย ไม่เผาบ้านเผาเมืองดูไม่ได้เลย ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก FC เป็นอะไรที่สยดสยองมากน่ากลัวมากนะครับเพราะว่า เราก็เคยเจอมาแล้วนะแต่เขาไม่ได้เผาอันนี้มันเผา ไอ้นี่เลยนะ เผาทำเนียบรัฐบาลเผาอุตลุดเลยอะเอาพูดง่ายๆ ใครก็เอาไม่อยู่อะถ้าคนลุกขึ้นมา ใครก็เอาไม่อยู่ นี่แหละก็เรียกว่า แสดงกำลังไอ้ขุมกำลัง แสดงพละกำลังของประชาชนมันเป็นอย่างนี้ถ้าพร้อมใจกันเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละ <coughs> เขาไม่อยากจะให้เห็นรัฐบาลไม่อยากให้เห็นการทำงานของรัฐบาลไงก็เลยปิดกั้นตรงนี้ไง เพราะเขาไปเจอไง FC เขาไปเจอว่าทุจริต เรื่องทุจริตนู่นนี่นั่นโครงการนู้นโครงการนี้มันเปรียบเทียบกันได้นะเมื่อมัน มีแอปมีอะไรใช่ไหม แต่พอประชาชนรู้ก็ไม่อยากจะให้ประชาชนไปพูด นะกระจายข่าวไปเยอะแยะไง เขาก็เลย ปิดหมดเลยไม่ให้เล่นเลย <laughs> ไม่เล่นมันก็ไม่ได้สิใช่ไหมล่ะคนมันไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือใช่ไหม ทีวีก็หายาก ทีวีก็โอ้โหต้องมีบ้านคนรวยจริงๆถึงจะได้ไปดูกับเขาอะ เพราะอะไรล่ะ เพราะมีตังไงตอนนั้นน่ะ ทีวีก็ไม่มีดูแล้วเราไปเอาข่าวสารได้ข่าวสารจากวิทยุ ได้ข่าวสารจากวิทยุเท่านั้นน่ะวิทยุนาย่าเนี่ยวิทยุเก่าๆ ใช้ถ่านนะ FC เปิดฟังข่าวสารน่ะ มากดให้แล้วคุณมาริมนะครับ สวัสดีครับผม นะ ก็อย่างนี้แหละนะครับ เราก็รู้แค่นั้น แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ ซึ่งหนังสือพิมพ์ก็ต้องซื้อ เห็นไหม 3 บาท 5 บาท 10 บาท อะไรอย่างเงี้ย หนังสือพิมพ์ เดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์ขายไม่ได้เลย <laughs> โอ้ มันขายได้มาสมัยก่อน โอ้โห กว่าจะหยุดขายได้เนี่ย กว่าจะเลิกขายได้ ก็ใช้เวลานานมากนะ ใช้เวลานานมาก พอปัจจุบันนี้มันไม่ต้องซื้อแล้วไง ถูกไหม เราติดตามข่าวสารได้ทางออนไลน์ ขอให้มีเน็ตอย่างเดียวจบแล้ว FC มีเน็ตอย่างเดียวนี่เราดูข่าวสารได้ตลอดเวลา แต่ก่อนนี้ต้องอ่านคอลัมน์อะ